ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปมากกว่า แสนล้านปีนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเปิด อ่า เราจะเราจะมาทุบดาวตกกันนะ ไม่ว่า GM จะสุ่มอะไรมาให้เรานะ เราก็จะทุบให้นะฮะ สืบซื้อขอรับของรางวัลแป๊บนึงนะ ก็เห็นที่มุมด้านซ้ายนะฮะว่ามันเปิดแล้ว เราเข้าไปดูกันเลย เอิ๊กอาร์กเอ้ย สวยอยู่นะ แอนิเมชงแอนิเมชันนะ โอ้โอ ทำไมมันดูเกลือจังเลย <laughs> โห ไม่มี ไม่มีลุงเลยอะ โห โห ทุกคน <laughs> ทำไมเขาส่งมาไม่มีลุงเลย ก็คือลุงนี่น่าจะเป็น top three นะ โอ้โห โห เกลือหมามากทุกคน ทำยังไงดี ทุบอันนี้ก่อนละกัน แปะ โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่สี่ไหม ที่หก โอ้ เออ ไม่นะ โอ้ อยากได้ top three เอาชิบหายแล้วทุกคน มันคือ คือมันบ่ได้เลยนะ โอ้โอ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย นึกว่าจะได้แบบ โอ้ ก็คือ แล้วฉันเรียกอะไรได้ไหม <laughs> เลือกรางวัลที่หนึ่งได้หรือเปล่า โอ้โห แล้วจะให้แบบเก็บค้อนมาเป็นล้านเพื่ออะไรเอ่ย ถ้าจะไม่ให้ ของดีเลย ขนาดนี้ นะจ๊ะ อืม แต่งั้นมันก็คือรางวัลฟรีอะเนาะ เราก็ต้อง move on นะฮะ ว่า เพราะว่าเขาก็ต้องจำกัดรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันเฟ้อเกิน แล้วก็จะไม่มีคนเติมเกมนะฮะ ทำให้เขาต้อง อ่า เขาเรียกอะไรอะ จำกัดขอบเขตการให้รางวัลนะ แบบให้ทุกคนไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็น่าจะมีสักอันหนึ่งที่เป็นลุงนะ เออ <laughs> เออ อ่า ก็ขอให้เพื่อนๆที่ ได้รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม ก็มาขิงกันได้นะฮะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับปีใหม่นะฮะ สำหรับผมก็คงไม่มีความสุขนะ เพราะว่า เอ๊ะ แต่ตั๋วกาชาได้เยอะเนี่ย ประมาณ โอ้โห เขียนแล้วเนาะ อันดับสูงสุดที่สี่ อ่า ได้ที่หนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวไปทุบให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาดู แล้วค่อยมาสรุปของรางวัลกันก็ได้นะฮะ อุตส่าห์แหกขี้ตาตื่นเช้ามา ทุบนะ แปะ ตัว โอเค ตัว ตัวไหม โอ้ ไม่พูดเหมือนจะออกดีกว่า ลองไม่พูดดู เออ ไม่ต่างกันเลย ตัว โอ้ มัน มันก๊อปวางหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่มาแล้ว จึบจึบ ดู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  เอ้ย ก็เยอะอยู่เด้อ เฮ้ย มันเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ตั๋ว เฮ้ย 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 น่าประมาณยี่สิบใบแล้วมั้งเนี่ย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอ้ย เออ แต่อยากได้กบเก้าดาวกับสองพันห้าร้อยรูบี้นะงื้อ มางื้อ ตัว โอ้ ตัว ตัว โอ้ ตัว ตัว เออ ตัว เราเหลือทุบได้อีก อ่ะ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามนะ สิบสองแล้ว แต่ได้ตั๋วเป็นล้านอยู่เด้อ โอ้โห โอ้โห นี่ทุกคนผมก็ มาเกินครึ่งทางแล้วนะ เหลืออีกแปดรอบนะฮะ เราจะทุบเกลือให้มันแตกให้หมดก่อนนะ ผมชอบนะมินิเกม มินิเกมแบบนี้นะ ชึบชึบหมดยัง อ่า ไอ้กลมๆดำๆอีกสองอันอยู่ไหนวะ ซื้อ อ๋อ อยู่นี่ ก็คือทุบจนตาลายแล้วนะ เราจะมาลุ้นของรางวัลไอ้ห้าอันนี้ ขอตั๋วกาชาสิบใบอีกสัก อีกสักสี่ <laughs> สี่ในห้าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม นั่นเป็นเป็นไปไม่ได้หรอก ขอเปิดตรงกลางก่อนนะ ตุ๊บ โอ้ หายากตรงไหนเอ่ย ตุ๊บ ตั๋ว โอ้ ตั๋ว ตั๋วหน่อย โอ้ อ้า ขออีกสักอันหนึ่งได้ไหมตั๋วน่ะ โอ้ ไม่ไหวเหี้ยแล้ว เออ สรุปผลประกอบการนะฮะ เราได้ตั๋วกาชา สิบใบมาหนึ่งรอบเองนะ แล้วก็ กบฟ้าอีกสี่ตัว เขี้ยวอีกสี่สิบอัน แล้วก็ เพชรม่วง อีกหนึ่งแสน นะฮะ แล้วก็อันนี้อย่างละสิบห้าอันนะ แล้วก็ตั๋วอีกสิบแปดใบ แล้วก็ ขนนกอีก เออ ไม่รู้ ห้าสิบห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยลบห้าร้อยห้าสิบเหนือ สี่ร้อยสามร้อยห้าแปดร้อยห้าสิบอันนะ ได้ขนออกมาแบบแปดร้อยห้าสิบอันมั้ง โอเค แล้วก็ทุบจนหมดแล้วนะฮะ นี่คือซากที่เราทุบไปนะ อ่า ตอนนี้ผมขอไปส่องเฟซแป๊บหนึ่งนะว่า มีใครได้รางวัลที่ หนึ่ง สอง สาม บ้างไหมนะ ชึบชึบ ดาวตกได้สูงสุดรางวัลที่สี่ โอ้โห โอ้โห ยังไม่เห็นคนลุ้งเลยนะ มีแต่ มีแต่เหมือนผมนะ ก็คือผมเป็นคนส่วนใหญ่ใช่ไหม เออ ดี เออ ไม่มีลุ้งเลย เฮ้ย ไม่มีลุ้งสักคนเลยอะ อืม ทำไม ขนาดนี้นะเนี่ย สืบสืบ อืม โอเค ก็เราสรุปผลรางวัลได้ประมาณนี้นะ อันนี้ รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม นี่มันก็คือต้อง <sighs> ต้อง ต้องจำกัดนิดนึงนะ เออ อะไรประมาณนั้น ก็ โอเค จบแล้วเป็นหน้านี้เนาะ เออ ทุกคนสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะ สำหรับคนที่สะสมคอร์สมาเมื่อเดือนที่แล้วนะ ก็ มารับของรางวัลได้นะ อ๋อ มันจะเข้าไปในอันนั้นเลยใช่ไหม มี เจ็ดสิบเก้า ใบแล้ว ฮูเร่ นี่ทุกคนหอใหม่ผมก็ ผ่านอันนี้ไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือรับ รับกบม่วงไปแล้วนะ อันนี้ก็เก็บแบบรางวัลครบนะ อันนี้ คือเพื่อนในเกมผมมีจำนวนเท่านี้เองนะ ที่ผ่านมาจนถึงตรงนี้นะ อันนี้ก็ชึบชึบชึบ อันนี้ก็มิจิ แล้วก็หนึ่ง เอ บี ซี มั้ง เออ ใช่ใช่ใช่ แต่ส่วนมากก็ยังมาไม่ถึงกันนะ อืม จริงๆผมจะทำคลิปว่าผมผ่าน how to ผ่านหอ stage boss หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ แต่ว่าตอนนี้ไปเล่นแล้วก็ไม่ผ่านแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นผ่านไปได้ยังไงนะ น่าจะฟุกนะ เออ เออ แต่เศร้ามากเลยอ่ะ อยากให้มันมีเพิ่มตอนนี้สัก สองพันห้าร้อย รูบี้นะ ไม่รู้ว่าขอมากไปหรือเปล่านะฮะ ซึบๆ ทำอะไรเอ่ย เช้านี้ยังไม่ได้เข้านี่เลย เอิร์กอาร์ค นี่ โอ้เกลือ หวังว่าจะมีคนใกล้ตัวสักคนหนึ่ง อ่า อาจจะเพื่อนๆ creator หรือไม่ก็พี่ ดี เค ที่เขามีตั้งสิบกว่า ไอ ดี ที่จะ ได้ อ่า ดาว ดาวตกสีรุ้งบ้างนะ ผมดูในเฟซนี่ยังไม่เห็นคนเอามาโชว์สักคนเลยนะฮะ มันน่าจะออกยากจริงนะ ตอนแรกก็คิดว่า เขาจงใจจะ ให้แบบคืนกำไรให้ผู้เล่นเป็นของขวัญปีใหม่นะตอนแรกผมยิ้ม ยิ้มละว่าแบบเออนะมีมีบี้ไปสุ่มเกียร์ละแต่ว่าเนี่ยทุกคนโฟกัสรูบี้ผมสี่สิบเศร้าเศร้ามากอย่างน้อยมันก็สุ่มได้รอบหนึ่งแต่ผมไม่สุ่มหรอก โอเคอึกอาร์ ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าเราเกลือหมาไปแล้วนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะฮะ ก็ขอกราบลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย